ไม่อยากให้ลูกร้องกรี๊ด หงุดหงิด เอาแต่ใจ ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ มาดู ห้า ความเชื่อผิดที่ทำให้ทารกขี้หงุดหงิดกันค่ะ และอย่าลืมแวะกดไลค์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยค่ะ บางครั้งการที่เราเชื่อว่าเลี้ยงลูกแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนั้น ก็อาจส่งผลให้ทารกมีนิสัยขี้หงุดหงิด อารมณ์ร้อนโดยไม่รู้ตัวได้นะคะ มาดูกันว่าความเชื่อแบบไหนที่ทำให้ทารกขี้หงุดหงิดจะได้หลีกเลี่ยงกัน หนึ่ง เชื่อว่าการรักลูกคือการเลี้ยงดูลูกให้สบายทุกอย่าง คุณพ่อคุณแม่บางคนเลี้ยงลูกแบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ แต่ถ้าหากสิ่งเหล่านี้มากเกินไป จะทำให้ลูกเป็นคนขาดความอดทน เสี่ยงต่อการเติบโตเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ ขาดการควบคุมอารมณ์ ที่อาจส่งผลให้ก้าวร้าวต่อผู้อื่น ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรสอนเรื่องการมีน้ำใจ ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นควบคู่ไปด้วยค่ะ สอง เชื่อว่าการรักลูกคือการทำให้ลูกทุกอย่างหรือว่าทำแทนลูก เช่น ป้อนข้าวให้ลูกตลอด ไม่ปล่อยให้ลูกได้ลองตักหรือว่าหยิบกินเอง ไม่ว่าด้วยความกังวลว่าลูกยังกินเองไม่ได้ หรือว่ากลัวลูกจะทำเลอะเทอะ การใส่เสื้อผ้าให้ลูกตลอด ไม่ให้ลูกฝึกใส่เอง การกระทำแบบนี้จะขัดขวางพัฒนาการ ทำให้ลูกเรียนรู้ด้วยตัวเองช้า และยังทำให้ลูกปรับตัวยาก ขี้กลัว ไม่กล้าคิดกล้าทำ เวลาไม่มีคนทำอะไรให้จะรู้สึกขัดใจ งอแง อารมณ์เสีย และจะไม่ยอมทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ดังนั้นควรให้ลูกค่อยๆฝึกทำอะไรด้วยตัวเองทีละนิดค่ะ สาม เชื่อว่าการรักลูกคือการให้สิ่งของทุกอย่างที่ลูกต้องการ หลายครั้งที่พ่อแม่ยอมตามใจลูก เพราะเห็นว่าลูกยังเล็ก อยากให้ลูกได้รับสิ่งดีๆบ้าง ลูกจึงจำว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากได้อะไรพ่อแม่ก็หาให้ พอขัดใจก็งอแง ร้องไห้จนหน้าเขียว ยิ่งตามใจยิ่งทำให้ลูกน้อยอาละวาดเอาแต่ใจมากขึ้น เพราะว่ารู้แล้วว่าทำอย่างไรถึงจะได้ในสิ่งที่ตนต้องการนั่นเองค่ะ สี่ เชื่อว่าเด็กยังเล็กไม่ต้องสอนอะไรมาก ถึงลูกจะดูเหมือนไม่รู้เรื่อง แต่ลูกกำลังเรียนรู้และจดจำนะคะ ไม่ควรปล่อยเวลานี้ให้เสียเปล่าค่ะ โดยเฉพาะในช่วงแรกเกิดถึงหนึ่งปี เป็นเวลาทองของการเสริมพัฒนาการเลยล่ะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรเสริมพัฒนาการตามวัยลูกทีละน้อย ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการกล้ามเนื้อ พัฒนาการสมอง พัฒนาการทางอารมณ์ ที่หากไม่ได้รับการชี้นำ ก็อาจส่งผลให้ลูกเป็นเด็กอารมณ์ไม่ดีได้ค่ะ ห้า เชื่อว่าทีวี อินเทอร์เน็ตจะทำให้ลูกเกิดการเรียนรู้ จริงๆแล้วข้อนี้ไม่ใช่ว่าผิดไปซะทีเดียวนะคะ จริงอยู่ที่ทีวีและอินเทอร์เน็ตให้ความรู้ได้มาก แต่ลูกควรได้รับการเรียนรู้จากประสบการณ์และการทดลองด้วยตนเอง ไม่ใช่เพียงจากในจอค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ให้ลูกดูแต่ทีวี ไม่ได้ออกไปดูโลกภายนอกหรือว่าเล่นกับลูกด้วยตัวเอง ลูกจะไม่มีโอกาสได้รู้ว่าการเล่นในสนามหญ้าแท้จริงเป็นอย่างไร ผิวสัมผัสของดิน หิน หญ้า รวมถึงกลิ่น แสง ที่จะช่วยพัฒนาและกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งห้าของลูก นอกจากนี้จอโทรทัศน์ โทรศัพท์ ยังทำให้ลูกสมาธิสั้นจดจ่ออะไรไม่ได้นาน ทำให้ขี้หงุดหงิดรอไม่เป็นค่ะ หากลูกมีนิสัยใจร้อน ขี้หงุดหงิด คุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็นกับลูกนะคะ สอนลูกด้วยการกระทำ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกจำและทำตามค่ะ รีบสอนตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อไม่ให้ลูกติดนิสัยไปจนโตนะคะ เลี้ยงลูกต้องใส่ใจ ไม่ให้ลูกเสียนิสัยไปจนโต
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร